โย่สวัสดีครับ และนี่ก็จะเป็นอะไรอ่ะ ไม่ใช่ไก่ตันนะ ก็จะเป็นการเล่นใหม่ของพี่นะครับผมนะและก็ใช้ผลบาร์กี้ในการเล่นทั้งหมดนะครับ มันจะไปได้ไกลแค่ไหน อาจจะมีตัวหลักมาช่วยในการเล่นบ้างนะครับ ก็ไปรับชมสนุกๆกันได้นะครับผม ก็ไปเริ่มต้นกันเลย นี่รับ quest ตีมอนเหมือนปกติทั่วไป แต่สำหรับ ID นี้พี่ก็จะเล่นแบบเรื่อยๆนะครับผมนะ น้องๆ คนไหนที่อยากจะร่วมเล่นสนุกๆไปพร้อมกับพี่สำหรับ EP นี้และ EP ถัดไปก็สมัครมาร่วมเล่นกันได้เลยนะครับ ก็ไม่เป็นการเสียเวลาไปฟาร์มกัน Let's go นี่ก็จะเป็นการตีมอนแบบชิวๆนะสำหรับผลบาร์กี้ ใครจะใช้ผลอะไรก็ใช้ไป ส่วนเราจะใช้ผลบาร์กี้นะครับ นี่เตะเข้าไป skill ไปบ้างก็มีนะ นี่เลเวลก็ขึ้นมานิดนึง โอเค ไปลุยกันต่อ และก็พี่ก็จะไม่ใช้โค้ดคูณ2นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันไวเกินไปเนาะพี่ไม่อยากรีบเท่าไหร่สำหรับ ID นี้ ฟาร์มเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ หาของเรื่อยๆ ไป <laughs> แรกๆนี่ก็ฟาร์มชิลเหมือนกันนะ แต่หลังๆพี่ก็ไม่รู้ว่าผลบาร์กี้จะฟาร์มยากหรือเปล่านะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกัน ตอนนี้เราก็ไปเกาะต่อไปได้แล้ว ไปต่อเลย let's go มันยังไม่ไปมันโคตรไวเลย ตรงไหนกับผีอะดิ <laughs> ก็เรือไม่เติมเลยเนาะ เอาอะไรให้มันไว นี่ก็แตะ mark ได้เนาะว่าเราจะไปเกาะไหน นี่ก็ขับมาใกล้ถึงละ ตัดมาเนาะ ขับมาสักพักนึงแหละ ไม่ได้ไกลมาก ใครเก่งๆก็ กระโดดข้ามทะเลมาได้เลยนะครับ ไปเริ่มต้นเกาะที่2กัน Quest แรกก็จะเป็นการทะเลาะกับลิงนะครับผมนะ ก็เป็นเกาะที่2ต้องมา ต่อยกับลิงนะ เพราะว่าคุยกันไม่รู้เรื่องนะ ไม่รู้เป็นอะไรนะ ต้องมาต่อยกับลิงเนี่ย เป็นคนแต่ ไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมนะ เป็นเพราะอะไร ถึงให้มาต่อยกับลิง ดูหน้ามันดิ แปะเข้าให้นี่ไง เป็นไงล่ะ โดนมันหนึ่งป้าบดิ <laughs> โอเค ไปกันต่อเลย ตอนนี้เวล15ละ นี่ก็ตัดมาตอนใกล้ๆเวล20นะ ก็ฟาร์มเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบนะครับผม เสร็จเกาะนี้ก็ไปนอนครับนะ ไม่ต้องรีบนะ ก็เลเวล 20 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ไปลุย quest ที่ 2 กันต่อ สำหรับเกาะนี้ 2 หรือ 3 อ่ะ กอริล่า เวล15 รับไปก่อนแล้วกัน อยู่ตรงโน้นแน่เลย ใช่จำไม่ค่อยได้นะ ไม่ได้มาโลก 1 นานนะฮะ <laughs> ก็ ตบลิงเสร็จมาตบกอริล่าต่อนะ เป็นอะไรกับลิงเนาะ เอาเกิดมา นั่น ดูหน้ามันก่อนดิ ขอซูมหน้าหน่อยสิ โอ้ นี่หรอหน้าตามัน ไหนขอดูหน้าดิ ซูมเข้าไป อ๋อ แม่หน้าตาหน้าส้นตีนจัด เอ้ย ล้อเล่นนะฮะ <laughs> นี่ก็ทำอะไรเราไม่ได้ เพราะว่าเราใช้ผลบาร์กี้สุดตึงนะครับ ไม่มีผลอะไรที่สู้ผลบาร์กี้ได้แล้วนะตอนนี้ครับ ก็ฟาร์มเล่นๆไป มีบอสด้วยนะ เอ๊ะ เห็นแวบๆตรงนั้นอะยืนอยู่นั่นอะ พ่อพันธุ์เหรอ พ่อพันธุ์ลิงเหรอ น่าจะใช่นะ พ่อพันธุ์ลิงแน่เลยนะตัวนั้นอะ <laughs> เราจะไหวกับตัวนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันเลยนะ หลังจาก quest นี้นะ เราก็ได้ skill ถัดไปมาเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็เป็น skill X นะครับ ไปทดลองกับพ่อพันธุ์ลิงหน่อยละกันนะ มันจะโหดจะตึงสักแค่ไหนกันเชียว นี่หน้าตาพ่อพันธุ์ลิงก็จะประมาณนี้เลย แม่ ตัวแดงปะเนี่ยลิงตัวเนี้ยไม่หน้าแดงนะ ตูดไม่แดงแต่หน้าดำ เอ้ยไม่ใช่ หน้าแดงนะ ตัวตูดดำนะ อันนี้นะ ขอ cap หน่อยละกันเผื่อเอาไปทำภาพปกคลิป ไป ต่อยกับพ่อพันธุ์ลิง เอ้ยอยู่นิ่งๆดิ นี่เอ้ยเฮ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 ้ยท่านแน่ เดี๋ยวค่อยไปต่อย เดี๋ยวค่อยไปต่อย ขอตี quest นี้ให้เสร็จก่อนละกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวแป๊บนึงขอไปรับ quest ใหม่ก่อน เดี๋ยวเจอ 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 นี่มา เดี๋ยวไปรับ quest มาก่อน เฮ้รับ quest มาแล้ว มาแล้ว เปิดไปเลยหนึ่งปีอะ เอาหือ เอาหือ นี่ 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 skill เตะแม่งเข้าไป เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย ขอเปิด damage หน่อย อยากรู้ว่า damage เท่าไหร่นะ โอ้ ก็แรง โอ้ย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  ไม่ทำ เอ้ย โอ้โห เราจะร่วงนะเนี่ย ทำไปเล่นไปนะ เอ้ย โอ้ เรียบร้อย แตงหนึ่ง สวยพี่สวย โดนลิงตุ้ยตูดนะฮะคนดู เอาใหม่ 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 เมื่อกี้ไม่นับนะคนดู เมื่อกี้ไม่นับนะ ฉุบหลอบ ฉุบหลอบ นี่ข้ามแม่น้ำมหาสมุทรเพื่อมาทะเลาะกับพ่อพันลิงนะครับ ก็เอาต่อยดิเกือบอีกละ เกือบอีกละ เฮ้ก็ไม่เท่าไหร่นะ อ่อนให้เฉยๆเมื่อกี้อ่ะ กูว่าตึงไปอ่ะนี่ก็จบ quest เกาะนี้แล้ว ก็พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับ โลกหนึ่ง เดี๋ยวค่อยมาต่อคลิปหน้าเจอกันอีกทีหนึ่งบาย